บันทึกการต่อต้านรัฐประหารในพม่าวันที่ 8 กันยายน 2565 ภูมิภาค ชาติพันธุ์ ในพื้นที่คะฉิ่นกองทัพคะฉิ่นได้ต่อสู้กับกองกำลังทหารเป็นเวลา 3 วันติดต่อกันในเมืองมูเซ ทางตอนเหนือของรัฐฉานบนแผนที่พม่า ไปตามถนนลาเซียวยังไม่มีการรายงานผลที่ตำบลผากันรัฐกะฉิ่นกองทัพคะฉิ่นได้ระเบิดขบวนรถเมื่อวานนี้ทำให้ทหารเสียชีวิต 8 นายบาดเจ็บ 4 นายในขณะเดียวกัน PDF ได้ทิ้งระเบิดกองบัญชาการทหารของรัฐบาลทหารในเมือง Myitkyina เมืองหลวงของคะฉิ่นตามด้วยการไล่ล่าและการดวลปืนผู้สนับสนุนรัฐบาลเผด็จการพอยูซอตีหัวหน้าผู้ก่อการร้ายในเมืองโมกวง ถูกลอบสังหารเมื่อวานนี้ในเขต kawthoolei ชาวกะเหรี่ยง อำเภอดูปลายา เมืองเมียวดีบนแผนที่พม่ากองทหารของรัฐบาลทหารได้ยิงปืนครกขนาดลำกล้อง 120 มิลลิเมตร เข้าไปในหมู่บ้านจากเมียวดีและคอตีรี คอคาเรกอ เมื่อคืนที่ผ่านมาได้ยินเสียงระเบิดที่แม่สอดประเทศไทยรัฐบาลทหารอยู่ในแนวรับที่รุนแรงในดูปลายา ซึ่งไม่มีอำนาจต่อกองทัพกะเหรี่ยง ในเขตคอทูเลดูทาทู เมืองบิลินบนแผนที่พม่า เจ้าหน้าที่รัฐบาลทหารที่เกษียณแล้วและหัวหน้าผู้ก่อการร้ายพอยู ซอตีถูกลอบสังหารเมื่อวานนี้ในเมืองบิลิน และอีกคนหนึ่งถูกสังหารในเมืองคอยุนซู เกาะนอกชายฝั่งมะริด ในเมืองเบตอำเภอทวาย ภาคตะนาวศรีบนแผนที่พม่า ในรัฐอาระกันกองกำลังทหารประมาณ 100 นายมาถึงเมืองเยป้อนเมื่อวานนี้และตั้งค่ายจากนั้นระเบิดที่ติดตั้งไว้ล่วงหน้าก็ระเบิดตรงจุดที่พวกเขาอยู่ เจ้าหน้าที่2คนถูกอพยพโดยเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต รัฐบาลเผด็จการรณรงค์การก่อการร้ายหมู่บ้านอิทะ รัฐบาลทหารไม่สามารถควบคุมถนนได้ รัฐบาลทหารจึงดำเนินการโจมตีของผู้ก่อการร้ายด้วยไฟโดยเฮลิคอปเตอร์ คราวนี้ของหมู่บ้านซิกาน่าและนอโกนในเขตเมืองคัมบาลูเขตสเกอิงเมื่อวานนี้เฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่รัสเซียจัดหาให้ยิงกราดในพื้นที่เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง จากนั้นเฮลิคอปเตอร์ขนส่ง2ลำได้ลงจอดทหาร 130 นายชาวบ้านถูกลักพาตัวและทรมานติดอยู่กับการยิงและกองทหาร ในเขตคอทูไลเบตทวาย เขตตะนินดรีบนแผนที่พม่ากองกำลังทหารบุกหมู่บ้านบาวาพิน ตำบลทวายเมื่อวันที่ 6 กันยายนและลักพาตัวชาวบ้านประมาณ 100 คนเพื่อเป็นโล่มนุษย์ในการทำเช่นนั้นพวกเขายังปล้นบ้านของผู้คนและทำลายสิ่งของที่พวกเขาไม่ได้ขโมย กองกำลังป้องกันประชาชน TDFS ในเขตสากายฝ่าย PDF ท้องถิ่นในเมืองคานี่คัดค้านการรุกคืบของกองทหารของรัฐบาลเผด็จการทหารประมาณ 100 นายเมื่อวานนี้และสังหาร2ในนั้นก่อนที่จะถูกบังคับให้ล่าถอย เอกสาร PDF จำนวน 27 ฉบับรวมพลังกันโจมตีกองเรือลำเลียงของทหาร 6 ลำที่ลงมาจากแม่น้ำชินวายเมื่อวานนี้ในเมืองชะอุงและโมนี่ว่าใช้ปืนครกที่ผลิตในท้องถิ่นและอาวุธขนาดเล็ก แม้ว่ารัฐบาลจะพยายามเก็บ TDFS ให้ห่างจากฝั่งก็ตามทราบว่าทหาร 12 คนถูกสังหารและบาดเจ็บ 10 คนสงครามเมือง ในย่างกุ้งมีรายงานการขู่กรรโชกอย่างแพร่หลายโดยกองกำลังของรัฐบาลทหารและตำรวจของคนขับรถตามท้องถนน พวกเขาตั้งด่านเรียกร้องดูเอกสารหาข้อบกพร่องและเรียกร้องเงินมักจ่อจี้พวกเขามักจะถือโทรศัพท์มือถือเอกสารหรือยานพาหนะเพื่อเรียกค่าไถ่เพื่อบังคับให้จ่ายเงิน